จังหวัดลำปางเป็นจังหวัด ที่เก่าแก่ที่สุด จังหวัดหนึ่งของประเทศไทย มีอายุ หนึ่งพันสามร้อย กว่าปี นะครับก็ทำให้มี ประเพณีต่างๆอยู่หลากหลายโดยเฉพาะในช่วงการสัมปทานป่าไม้ก็มีชุมชนพม่าเข้ามาอยู่ในจังหวัดลำปางก็ทำให้มีประเพณีปอยต่างข้าวซ่อมต่อขึ้นก็เนื่องจากเรามีข้อมูลบางส่วนเนาะเราก็เลยลงพื้นที่ไปเพื่อจะสอบถาม ชุมชนว่าเราควรจะยกระดับทุนทางวัฒนธรรมนี้อย่างไรนะครับซึ่งจะเกิดประโยชน์มากที่สุดทางด้านเศรษฐกิจจะทำอย่างไรให้มันยกระดับให้กับชุมชน ผลพลอยได้จากการฟื้นฟูประเพณีนี้ จึงมีมติร่วมกันว่า เราน่าจะยกระดับประเพณีปอยต่างข้าวซ่อมต่อนี้ขึ้นมาครับ
ประเพณีปอยต่างข้าวซ่อมต่อเนี่ยเป็นประเพณีที่ ชุมชนคนที่สายพม่าที่ดั้งเดิมเนี่ย เขาทำกันมาประมาณร้อยกว่าปีครับ เป็นประเพณีเมื่อก่อนเนี่ยประเพณีปอยต่างข้าวซ่อมต่อเนี่ยจะเป็นที่รับรู้เกี่ยวกับ กันสำหรับคนที่มีเชื้อสายหรือมีชาติพันธุ์ต่างๆที่เป็นประเพณีคล้ายกันของคนพม่านะครับเขาจะมาจัดกันที่วัดป่าฝาง แล้ววัดชัยมงคลแต่แต่ผมถือว่าเป็นประเพณีที่ที่ดีนะครับเพราะว่าเป็นประเพณีที่บอกเล่าเรื่องราวความเป็นลำปาง เพราะว่าอย่างอื่นเราต้องเข้าใจว่าลำปางมีวัดพม่ามากสุดในประเทศไทย การสืบทอดพระพุทธศาสนาการบำรุงรักษาวัดต่างๆเนี่ยเป็นหัวใจของคนพม่าอยู่แล้ว ประเพณีปอยต่างก็คือมาร่วมกันมาหอมกันมาช่วยกัน ว่าจะมาช่วยมาซ่อมแซมวัดหรือว่ามาแลกคุยกันระหว่างคนที่มีเชื้อสายพม่าที่ที่อยู่ในเมืองลำปางมันมีครั้งเดียวอะที่ที่เขาจะมีโอกาสที่ใส่ชุดพม่า เขาก็จะแต่งชุดพม่าเขาไม่ว่าจะเป็นพม่าไทยใหญ่ขชินปะโอหรือว่าหลายชาติพันธุ์เขาก็มามาใส่แล้วก็เข้ามาร่วมรับประทานอาหารด้วยกัน ตามจริงประเพณีนี้เกือบจะสูญหายแล้วนะฮะ ระยะหลังๆเนี่ยมันมันจะเหลืออยู่ที่วัดจองคาหรือวัดชัยมงคลที่เดียวนะฮะ แล้วก็ทางราชภัฏลำปางเขาคงเล็งเห็นว่าประเพณีนี้เป็นประเพณีที่มันน่าจะสืบสาน สืบสานให้มันคงอยู่ได้เข้ามาช่วยกันอนุรักษ์ประเพณีผมเชื่ออยู่แล้วว่าวัฒนธรรมมันไม่มีขอบเขต วัฒนธรรมมันไม่มีอะไรความไร้พรมแดนมันไม่ใช่ว่าเป็นงานแบบปอยต่างก็ส้มต่อเป็นงานของพวกพม่ามันไม่ใช่นะฮะ ล้านนาผสมพม่ามันมันมันผสมกันหมดไอ้รูปแบบการจัดงานทุกวันนี้นะฮะไม่ว่าแต่อดีตร้อยกว่าปีเนี่ย มันได้รับการผสมผสานกันอยู่แล้วมันเป็นการผสมผสานที่ลงตัวที่มันไม่มีความรู้สึกว่ามันไม่ได้ มันไม่ได้มีความแปลกแยก
ก็สนับสนุนนะครับในเรื่องของประเพณีท้องถิ่นต่างๆ ตลอดจนในเรื่องของ วัฒนธรรมนะครับที่เกิดขึ้นนะครับตั้งแต่ในอดีตเป็นต้นมานะครับมันมีอย่างบางยุคเนี่ยที่เป็นยุคที่ วัฒนธรรมนะครับศิลปะพม่าเข้ามามีบทบาทอยู่ที่จังหวัด ลำปางเรานะครับเราก็ เห็น มีวัดวาอารามต่างๆศิลปะพม่าที่สวยงามเนี่ยอยู่ ส่วนหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยอีกส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของการส่งเสริมวัฒนธรรมนะครับประเพณีอันดีงามเพราะเราเป็นหลากหลายเชื้อชาตินะครับก็นำเอาศิลปะวัฒนธรรมต่างๆเนี่ยมาผสมผสานนะครับถึงได้เป็นจังหวัดลำปางนะครับณปัจจุบันนี้โดยเฉพาะศิลปะที่เกิดขึ้นที่วัดจองคาเนี่ยนะครับหรือวัดชัยมงคลเนี่ย อันเนี้ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วอยากให้มีประเพณีอย่างเงี้ย สืบเนื่องต่อกันไปทุกๆปี จัดเมื่อ มกราคมที่ผ่านมาเนี่ย ก็ได้มีการเชิญกงสุลพม่านะครับประจำจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย ได้เดินทางมาร่วมงานด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะเชื่อมความสัมพันธ์นะครับอันดีระหว่างคนไทยกับพม่ามีการเจริญความสัมพันธ์มีการท่องเที่ยวมีการค้าขายมีการแลกเปลี่ยนทางด้านวัฒนธรรมซึ่งกันและกันนะครับแต่ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องประชาชนนะครับในพื้นที่บริเวณรอบวัดด้วยแล้วก็ พี่น้องนะครับที่อยู่ในชุมชนอยู่ในแต่ละพื้นที่เนี่ยจะได้มามีส่วนร่วมในการที่จะสืบสานประเพณีอันดีงามนี้ต่อไปครับ
จะเรียนว่าจริงๆ อดีตนะถึงแม้มันจะผ่านไปแล้วแต่ความงดงามของอารยธรรมเนี่ยมันยังยังอยู่ได้ถ้าเรารู้จักอนุรักษ์แล้วก็สืบสานแล้วก็ต่อยอดพัฒนา ไปในในสิ่งที่ที่นำมาซึ่งรายได้ แม้ว่าทุนวัฒนธรรมต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเออแบบมันมันมันไม่ได้สร้างรายได้เพราะไม่ได้ถูกการวิเคราะห์และถูกทำนำมาใช้แต่ในในอนาคต เราประเทศที่มีวัฒนธรรมเยอะๆเนี่ยทุนวัฒนธรรมหลากหลายหลายชาติพันธุ์เนี่ยเราน่าจะมองตรงนี้แล้วก็วิเคราะห์แล้วนำจุดเด่นเหล่านี้มาต่อยอดในการสร้างแฟชั่นสร้างอะไรหลายๆอย่างที่เป็นจุดดึงดูดไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวหรือการออกแบบดีไซน์อะไรต่างๆที่มันจะหลากหลายโดยใช้ inspiration จาก สิ่งเหล่านี้ค่ะ
ก็มองว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะครับ ซึ่ง ถึงแม้ว่า กิจกรรมต่างๆ หรือว่า วัฒนธรรมต่างๆที่ เกิดขึ้นเนี่ยมันจะยัง เลือนหายไปบ้างแล้วนะครับ ก็ สิ่งที่ทางมหาวิทยาลัยได้ทำก็คือจะฟื้นเพื่อที่จะขึ้นมาเนื่องจากว่า ประเพณีเนี่ยครับมันอาจจะเป็นประเพณีที่มีมาแต่โบราณ ซึ่ง อาจจะอยู่คู่กับลำปางมานานแล้ว แต่ว่ามันก็เลือนหายไปตามกาลเวลาที่ยังคงอยู่ที่เรายังเห็นเป็นที่ประจักษ์ก็คือวัดที่ยังมีสภาพเดิมๆเหมือนเป็นศิลปะของทางพม่าอยู่นะครับ แล้วก็วัฒนธรรมการกินที่เห็นนะครับก็คืออาหารที่ยังคงอยู่ ซึ่งประเพณีปอยต่างข้าวซ้อมต่อเนี่ยก็อาจจะเป็น ประเพณีที่อาจจะรื้อฟื้นเพื่อให้คนในสังคมในชุมชนที่อยู่ในบริเวณวัดเนี่ยกลับมามีชีวิตชีวาแล้วก็มี เขาเรียกว่าประเพณีดั้งเดิมวัฒนธรรมดั้งเดิมเนี่ยขึ้นมาให้กับชุมชนในรอบใกล้เคียงได้รู้จักแล้วก็สืบต่อไปครับ
ประเพณีตานข้าวส้มต่อนี่นะครับก็อย่างแรกเลยก็คือศรัทธาวัดนะครับชุมชนที่อยู่รอบข้างนะฮะให้ความสำคัญ ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะฮะแล้วก็ในส่วนของภาคเอกชนเรานะครับก็ให้การสนับสนุนแล้วก็ถือว่าโครงการนี้เหมาะที่จะเป็นโครงการที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวในลักษณะของประเพณีวัฒนธรรมนะครับภาครัฐเองไม่ว่าจะเป็นจังหวัดลำปางเองที่ให้การสนับสนุนในการที่จะรื้อฟื้นฟื้นฟูกิจกรรมตานข้าวส้มต่อนะฮะแล้วก็ ในส่วนขององค์กรปกครองท้องถิ่นเองอย่างอบจ.ก็ให้การสนับสนุนผมถือว่าทั้ง สี่ห้า ประสานเนี่ยครับมาร่วมมือกันในครั้งนี้ก็จะทำให้ ประเพณีตานข้าวส้มต่อ ยั่งยืนต่อไปอย่างแน่นอนครับผมครับ
ในส่วนของงานปอยต่างข้าวซ้อมต่อเนี่ยถือว่าเป็นการฟื้นฟูประเพณีความเชื่อของคน พม่าในลำปางของเราอย่างอย่างเข้มข้นเลยทีเดียว อย่างประกอบกับลำปางของเราเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่คนในลำปางอย่างเดียว แต่เรามีคนหลากหลายในพื้นที่ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็นทุนทางวัฒนธรรม และในอนาคตต่อไปเนี่ยกิจกรรมเหล่านี้ก็จะได้กลายเป็นความต่อยอดให้กับเยาวชนของเราได้มากยิ่งขึ้น สิ่งที่จะให้เด็กและเยาวชนให้เขารู้เนี่ยศึกษาไม่พอเขาต้องลงมือปฏิบัติพอเขาได้มีการทำมีการลงมือปฏิบัติแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาจะนำไปใช้ชีวิตจริงของเขาได้เนี่ยคือการเอาไปเผยแพร่เอาไปประชาสัมพันธ์เอาไปสืบต่อได้ สื่อโซเชียลมีเดียต่างๆพวกเขาเนี่ยก็จะสามารถเป็นแพลตฟอร์มให้พวกเขาเนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์ได้อย่างมากทีเดียว
ก็คืองาน ที่แบบมีประเพณีแบบนี้ขึ้นมาครับเราก็แบบได้อนุรักษ์ประเพณีของบรรพบุรุษดั้งเดิมของเราครับ แล้วก็การที่มีประเพณีนี้เข้ามานะครับ ก็ทำให้แบบผมเนี่ยได้ฝึกแบบความกล้าแสดงออกครับ ได้แบบนำเสนอวัฒนธรรมของจังหวัดลำปางให้กับนักท่องเที่ยวในประเทศไทยที่เปิ่นมาซื้อรถรางแอลอย่างประมาณนี้ครับ อย่างแรกที่ผมจะทำเลยนะครับ คือการนำเสนอผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆ ครับ เช่น TikTok Facebook นะครับ แล้วแบบ ทำคลิปนำเสนอตัวกันกับหมู่เปื่อนๆครับ
พวกเราเนี่ยคือได้สืบทอดสืบสานและก็เผยแพร่นะครับ คือความเป็นตัวของเราชาวลำปางให้แบบทุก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 คนได้รู้นั่นเองครับว่ามันมีความเป็นมายังไงนะครับคือถ้าถามว่าจะนำไปพัฒนายังไงนะครับ ก็เหมือนกับทุกๆคนนั่นแหละครับ แต่เราต้องใส่กิมมิคอะไรลงไปในนั้นบ้างว่าคือคนรุ่นใหม่เนี่ยอาจจะคิดว่ามาวัดมาทำอะไรมาทำบุญอย่างเดียวเหรอ คือเขาไม่รู้ครับว่ามาแล้วมันได้ประโยชน์อะไรยังไงบ้างเราก็ต้องใส่ข้อมูลหรือกิมมิคอะไรลงไปด้วย เพื่อให้เขาแบบเข้าใจว่ามาแล้วได้ประโยชน์อะไรยังไงนั่นเองครับ
ภูมิใจหลากหลายด้านค่ะ เพราะว่าพอเราได้ลงมือปฏิบัติจริงแล้ว มันก็ทำให้เรารู้ว่าประวัติลำปางความเป็นมายังไงค่ะ แล้วก็การ เจอผู้คนใหม่ๆ การให้ความรู้แก่ทุกช่วงวัยในคนที่เขามาเป็น ขึ้นรถรางค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าภูมิใจมากๆค่ะแล้ว
รู้สึกดีใจมากค่ะที่ได้เป็นตัวแทนในการเผยแพร่แล้วก็สืบสานต่อเกี่ยวกับวัฒนธรรมของลำปางเรานะคะ
ตัวพวกหนูที่เป็นมัคคุเทศก์น้อยที่คอยพานักท่องเที่ยวเยี่ยมชมวัดพม่าในลำปาง พวกหนูอะรู้สึกอยากจะให้มีกิจกรรมนี้ต่อค่ะ เพราะว่าทำกิจกรรมนี้ทำให้พวกหนูเติบโตขึ้น แล้วก็สามารถเผยแพร่วัฒนธรรม ศิลปะ ประวัติศาสตร์ ที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของลำปางค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องขอขอบคุณททท ที่ทำให้มีการจัดกิจกรรมนั่งรถราง เยี่ยมชมวัดศิลปะพม่า ในเมืองลำปางค่ะ ต้องขอขอบคุณมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง ที่ทำให้เราได้มีส่วนหนึ่งในงานวิจัยในครั้งนี้ค่ะ โดยการที่เราได้เป็นยุวมัคคุเทศก์น้อย เยี่ยมชมวัดศิลปะพม่าในเมืองลำปาง ถือว่าเป็นการสืบสานต่อยอดที่ดีเลยทีเดียวค่ะ